แม้กระทั่งบนรถไฟเราก็มาจาจอนะคะใครอยากได้กันแดดของกายาจาจอพิมพ์กอไก่สองมาได้เลย กันแดดไหมคะกันแดดไหมคะ กันแดดไหมเอ่ยเอากันแดดไหมคะ พี่คะกันแดดไหมคะเอากันแดดไหม เอาไหมเอากันแดดไหมคะ
อา
กันแดดไหมเอ่ย
ค่ะๆ
ได้ไหมคะ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ test นิดนึงก็ได้ได้ไหมคะ
อา
สะดวกไหมเอ่ย
อา ค่ะ
อะเดโอเคได้นะ อ่ะ test ความรู้สึกเนื้อหน่อยนะ
อ๋อ ค่ะ
พี่รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เกลี่ยแล้วกันแดด
อุ๊ย
อุ้ย รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกผิวเย็นค่ะ
เย็นแล้วกระจ่างใสไหมคะ
ใช่ อุ๊ย รู้สึกแบบผิวมันปรับระดับมาอีก หนึ่งขั้นเลยอะ
เออพี่รู้จักหนูไหมคะ
จาก เออ ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักหรอคะจริงหรอ
แต่
รู้จักเหอะ
ไม่รู้จัก
รู้จักหน่อยเหอะ กายาจาโจรู้จักหน่อยเหอะ
ไม่รู้
ยาโจแม้กระทั่งบนรถไฟรู้จักหน่อยเหอะ ไม่รู้จักหรอคะไปติดตามด้วยนะกายาจาโจนะฝากด้วยนะ ได้ไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
แต่เนื้อเขาดีนะคะ
เออเนื้อดีจะบอกว่าตอนนี้มีโปรด้วยราคาเต็มอ่ะสองร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งหลอดสองร้อยเก้าสิบบาทแนะนำเอาไปเลยสองหลอดหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทตกหลอดละเก้าสิบเก้าบาทใครจะเอากันแดดของกายาจาจอนะคะทุกคนแม้กระทั่งบนรถไฟเราก็มาจาจอนะคะใครอยากได้กันแดดของกายาจาจอพิมพ์กอไก่สองมาได้เลยได้ไปสองหลอดคุณพี่คะไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะซื้อสองหลอดหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทเรายังมีสิทธิ์ลุ้นทองวันที่สิบเก้านี้
เหรอคะ? คะ อ๋อ อ๋อ
ใช่
ขอทองก่อนได้ไหมคะ ขอลุ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ทองนี้ค่ะจะเป็นทองนี้ค่ะเราจะลุ้นกันนะคะในไลฟ์นี้
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้นะไม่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 ใช่ต้องไปซื้อก่อนในบ้านฟ้าคุณพี่ไปซื้อก่อนนาตาซาช้อปปิ้งบ้านฟ้าแล้วก็บ้านดำก็นาตาซาช้อปปิ้งเหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าคุณพี่ซื้อคุณพี่ฟังก่อนคุณพี่ใจเย็นค่ะถ้าคุณพี่ซื้อคุณพี่ได้ลุ้นวันที่สิบเก้านี้นะคะแต่ถ้าจะให้ดีคุณพี่พิมพ์กอไก่สองในคลิปนะคะแล้วไม่พอเพียงแค่นั้นนะคะคุณพี่จะบอกว่าถ้าคุณพี่พิมพ์แล้วคุณพี่อย่าลืมทักแชทมาพิมพ์กอไก่สองและไม่พอเพียงแค่นั้นคุณพี่อย่าลืมส่งที่อยู่มาเลยและส่งด้วยว่าสะดวกโอนหรือไปทางโอเคไหมคะ
อา ค่ะ
โอเคใจเย็นๆนะคะตอนนี้ต้องไปลุ้นในในในคลิปนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ โอเค